เพิ่มโลโก้ของแบรนด์เข้าไปในคลิปแบบนี้ เขาเฮ็ดจั่งใด ไปเบิ่งกันครับ ก็ให้เพื่อนๆ ทุกคนมาที่หน้า TikTok ของเราแล้วกดปุ่มบวก กดอัปโหลดวิดีโอ เลือกวิดีโอ กดถัดไป รอสักครู่ครับ พอมาถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆ มาเลือกที่สติกเกอร์ แล้วมากดที่รูปภาพตรงนี้ แล้วมาหาโลโก้ของเราที่เป็นไฟล์ PNG พื้นหลังโปร่งใสแบบนี้เด้อ กดตกลง นี่พอมาแบบนี้แล้วครับ เห็นไหม โลโก้มันจะเล็กลง ให้เราใช้สองมือของเราเนี่ยขยายขึ้นแบบนี้ เอาตามที่เราต้องการ ตามที่ขนาดที่เราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆ เลือกได้เลย จะวางตำแหน่งแบบนี้หรืออย่างนี้ก็ได้ โดยปกติผมจะวางไว้ตรงนี้นะ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย กดถัดไป ก็สามารถเลือกโพสต์คลิปได้เลย ง่ายอีหลีเพื่อนๆ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ คลิปความรู้ดีๆ แบบนี้เพื่อนยังไม่รู้ ฝากทุกคนแชร์ด้วยนะครับ